ผมเอจาก HIP ครับ วันนี้มาพบกับผมในช่วง HIP Review วันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้านะฮะเป็นตัวกล้อง Face Recognize นะฮะหรือว่ากล้องตรวจจับใบหน้านั่นเองนะครับ ตัวนี้เลยเป็น cmq102 นะครับ เป็นกล้อง2ล้านนะครับ มีเลนส์6มิลแล้วก็มี LED ทั้งหมด 6 ดวง ใช้ฉายในตอนเวลากลางคืนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี ไฟเลี้ยงนะครับ 12 โวลต์นะครับ มีวิดีโอ output มีสายแลนนะครับ แล้วก็มี direct contact สายนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับ Magnetic Lock Auto Door หรือว่าพวก Flap Gate Swing Gate ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ สามารถเห็นได้นะครับ ว่าการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยเป็นยังไง การทำงานของเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ต่อขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องเข้าไป add หน้าก่อน เพิ่มใบหน้าเพื่อที่จะให้กล้องเนี่ยเขารู้ได้นะครับ ว่าใบหน้าของคุณเนี่ย ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้หรือเปล่า ถ้าตรงปุ๊บประตูก็จะเปิดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมจะไปต่อกับ Auto Door เดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการ add ให้ดูนะครับ เมื่อเข้ามาที่โปรแกรมแล้วเนี่ย เรามาที่ Face Rec นะครับสำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลถ่ายข้อมูลใบหน้าในคอมพิวเตอร์นะครับ เราเข้ามาที่ Face Rec ก็ได้นะครับ เมื่อเข้าที่ Face Rec แล้วเนี่ย เราขั้นตอนแรกเราไปเลือกกล้องก่อนนะครับ อยู่มุมนี้ Camera Select เราเลือกกล้องที่เราจะ add ใบหน้าเพิ่มลงไปนะครับ เมื่อเราเลือกกล้องเสร็จแล้วเนี่ย เราเอาหน้าของเราเนี่ย หรือว่าเอาหน้าของคนที่จะลงทะเบียนเนี่ย เข้าไปในเฟรมได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อเข้าไปในเฟรมแล้วเนี่ย ตัวหน้าเราเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เราสามารถ double click นะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะลงทะเบียนได้เลยนะครับ อย่างของผมเนี่ยมีหน้าลงทะเบียนไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ ถ้ามีหน้าลงทะเบียนไว้อยู่แล้วเนี่ยก็จะขึ้นด้านขวามือแบบนี้เลยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบใบหน้า ให้เห็นเลยว่าถูกคนไหมนะครับ ถูกต้องไหม หรืออีกวิธีนึงนะครับ ถ้าเราไม่ add หน้ากล้องเนี่ย เราสามารถ add ใน picture ภายในรูปก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ JPG อยู่ภายในคอมพิวเตอร์เครื่องที่จะลงทะเบียนนะครับ เราต้องมีรูปอยู่นะครับ ถ้าจะใช้เมนูนี้นะ เราเข้ามาที่ Face Management นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เลือกกล้องที่เราจะทำการ add ใบหน้าลงไป เสร็จแล้วเราก็ไป add นะฮะ กดเมนู add ทีนี้นะครับ เราเปลี่ยนจากตรงนั้นกรอกข้อมูลได้เลย เรามา choice a photo นะฮะ เราจะไปคลิกรูปที่เราจะทำการลงทะเบียนนะครับ ของผมมีหน้าไปอยู่แล้วนะครับ อาจจะยากนิดนึง เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ หรือว่ากรอกข้อมูลต่างๆที่ต้องการนะครับ ลงไป เสร็จแล้วก็กด save โอเคไปนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีหน้าอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีหน้าอยู่แล้วเนี่ย จะทำการลงทะเบียนซ้ำไม่ได้นะครับ ระบบจะไม่ให้ทำการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าอีกทีนะครับ ว่าจับใบหน้า โอเคไหม ก็จะขึ้นนะฮะเวลาบอกนะครับ อายุก็แล้วแต่ที่เราตั้งนะครับ ก็วันที่เวลาแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ในการเปรียบเทียบใบหน้า ความ match ของใบหน้านะครับว่าเหมือนกันเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ของผมก็ 96%เยอะพอสมควรนะครับ เราจะมา แล้วต่อไปนะครับเราจะมาดูนะครับ วิธีการเชื่อมต่อกับพวก auto door หรือว่า magnetic นะครับ เพื่อที่จะสั่งเปิดปิดประตูนะครับ ครับเราจะไปดูหน้าการเชื่อมต่อ direct contact กันนะครับ เราใช้แค่ COM กับ NO นะครับ ไม่ว่าจะเป็น magnetic auto door นะครับ หรือว่าพวก flap gate swing gate เราก็สามารถใช้หน้า contact NO แล้วก็ COM ได้นะครับ มาเชื่อมต่อกล้องได้เลย นะ แล้วเราจะมาดูนะครับวิธีการเปิดประตูนะครับผมแค่เดินผ่านกล้องนะครับ เอาหน้าของเราเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยให้กล้องเห็นนะครับ ประตูก็จะเปิดทันทีนะครับอ่ะลองดูกันนะครับ เห็นไหมครับแค่ผมเดินผ่านหน้ากล้องเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ประตูที่ผมต่อไว้เนี่ยก็จะต่อแล้ว เห็นไหมครับ การเชื่อมต่อของกล้อง 102 เนี่ยง่ายนิดเดียวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ magnetic เชื่อมต่อ auto door หรือว่าเชื่อมต่อ flap gate swing gate เนี่ยเพียงแค่ใช้สาย COM NO เท่านั้นเองนะครับ เชื่อมต่อง่ายมาก แต่ข้อดีของเขาเนี่ยไม่ใช่ดีที่เฉพาะการต่อประตูเพียงอย่างเดียวนะครับ ยังมีการบันทึกเวลาการทำงานผ่านโปรแกรม HIP Time 4.0 ของเราด้วยนะครับ เป็นโปรแกรม Time Attendance นะครับ บันทึกเข้าออกเวลาการทำงาน และสามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ด้วยนะครับ หากพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ